Noor Kateryna ได้โพสต์วิดีโอสั้นๆ กับเพื่อนลงในโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นเพียงช่วงเวลาที่พวกเธอกำลังสนุกด้วยกัน แต่แทนที่ผู้คนจะมองเห็นเจตนาแห่งความสุขกลับกลายเป็นเสียงวิจารณ์ที่รุนแรง คอมเมนต์จำนวนมากเรียกร้องให้เธอถอดฮิญาบพร้อมกล่าวว่าเธอไม่สมควรสวมใส่มันด้วยซ้ำหลังจากนั้นเธอจึงตัดสินใจทำวิดีโอขึ้นมาเพื่ออธิบายกับผู้ติดตามโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อาจสงสัยว่าทำไมเธอถึงใส่ฮิญาบบ่อยขึ้นหรือเหตุใดจึงเปลี่ยนชื่อ ในวิดีโอนั้นเธอเปิดเผยว่าเธอได้เข้ารับอิสลามอย่างเป็นทางการแล้ว และตอนนี้เป็นมุสลิมเต็มตัว เธอรู้สึกดีใจและอธิบายว่าไม่มีใครบังคับให้เธอเปลี่ยนศาสนา ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของเธอเองจากหัวใจและจากความศรัทธาที่
And yes, I'm not wearing the hijab all the time,
มีต่ออัลลอฮ์แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้ใส่ฮิ ญาบทุกเวลา
but I really like it and I want to wear it more often.
แต่ เธอก็รู้สึก ผูกพันกับมันและอยากสวมใส่มากขึ้น เธอ บอกว่าหากใครมีคำถามหรืออยากฟังเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเข้ารับอิสลามของเธอก็
And if you have any questions and if you want to hear the story, how and why
สามารถถามได้เธอยินดีจะเล่าให้ฟัง เธอแสดงใบ
I did that, I will tell you.
รับรองการเปลี่ยนศาสนาให้ทุกคนดู อย่างภูมิใจ
Just ask me in the comments and I will.
พร้อม เปิดเผยชื่อใหม่ว่า
If you're interested, I will.
Noor Kateryna ซึ่งเธอใช้คู่กับชื่อเดิม
And yeah,
เรื่องราวของ เธอย้อนกลับไป
I'm so happy, to be honest.
เมื่อกว่าหนึ่ง ปีก่อนตอนที่เธอย้ายมาเรียนต่อใน
Like,
ลอนดอนและ
wait, let me show you something.
ได้รู้จักกับเพื่อนมุสลิม หลายคนแม้ในตอนแรกเธอจะมีอคติจากภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับอิสลาม
Look at this. This is
แต่ด้วยความอยากรู้ความจริง เธอจึงเริ่มพูดคุยและเรียนรู้จากพวกเขาสิ่งที่ทำให้เธอประทับใจคือความเมตตาและความจริงใจของเพื่อนมุสลิมเหล่านั้น
certificate of conversion to Islam. Here, new name, Noor. Katerina Noor.
จนกระทั่งเธอเริ่มสนใจและอ่านอัลกุรอานด้วยตัวเอง โดยที่ยังไม่บอกใคร เธออยากเข้าใจว่าเพราะเหตุใดผู้คนเหล่านี้จึงรักศาสนาของตนเองอย่างลึก
Yo,
ซึ้งเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มบอก
so many people. Guys,
เพื่อนๆเริ่มตั้งคำถามศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม
where is your support?
จากแหล่งต่างๆ
I didn't
และ รู้สึกว่าตนเองอยากเข้า
think that any Muslim would ever say something like this.
รับอิสลามอย่างจริงจัง แต่ขณะเดียวกันก็มีความกลัว และความกดดันอยู่ภายใน
How can you say it?
เธอกังวลว่าตนเองยังไม่ดีพอ
And
ยังทำผิด
some girls, they will think
พลาด ยังมีข้อ บกพร่องซึ่งอาจไม่เหมาะกับ ศาสนาที่บริสุทธิ์อย่างอิสลาม
about it and they will be like,
จนกระทั่งวัน
yeah, I should probably take off my hijab because they're telling me that I don't deserve it
หนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งของ เธอได้พูดบางสิ่งที่เปลี่ยนมุม มองทั้งหมดเธอบอกว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ
and everybody's telling me to take it off.
มุสลิมทุกคนก็ยังมีบาป แต่สิ่งที่สำคัญคือการรู้จักขออภัยและพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น
Then why would I wear it?
คำพูดนั้นกระทบใจเธอ
Honestly, if
อย่างรุนแรง
whenever I see
แม้จะเป็นสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้วแต่เมื่อได้ยิน
a hijabi girl outside,
จากเพื่อนคนนี้ มันทำให้เธอหยุดคิดร้องไห้
I'm always looking at them and I'm like, wow,
และตัดสิน ใจว่าถึงเวลา แล้วเธอเรียกเพื่อนมุสลิมที่สนิทที่สุดมาร่วม
they're so gorgeous.
กัน และพวกเขาได้ไปที่
Like, she's so pretty, she's so beautiful, she's so gorgeous, she's so amazing.
มัสยิดกลางในลอนดอน ที่นั่นเธอได้กล่าวชาฮาดะ อย่างเป็นทางการกลายเป็นมุสลิมด้วยหัวใจเปี่ยมสุข
And they always inspire me.
เธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้สึกสงบและมีความสุขได้เท่านี้มาก่อนเลยใน
They always
ชีวิตจากนั้นเธอได้พูดถึงสิ่งที่ทำให้
inspire me to
เธอรู้สึกไม่เข้าใจใน
be better,
พฤติกรรมของบางคนที่เลือกจะ
to wear it more often, because I look at them and I want to do like this.
ใช้คำพูดรุนแรง ทำร้ายจิตใจหญิง สาวที่ใส่ฮิญาบเพียงเพราะอีกฝ่ายไม่ได้ ใส่มันตลอดเวลา
I want to be like this.
หรือแสดงพฤติกรรมที่พวก เขาคิดว่า
And some people, they just go and tell them,
ไม่เหมาะสม เธอเล่าว่าตัวเองก็ไม่ได้ใส่ฮิญาบ ตลอดแต่พยายามจะใส่ให้มากขึ้น
take it off.
เธอรู้ดีว่ามันไม่ ง่ายเลยโดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญ
What is wrong with you?
กับความไม่มั่นใจและแรง
Honestly, if you are a hijabi girl who is struggling to wear your hijab,
กดดันจากภายนอก เธอยังเล่าถึงวิดีโอ ของหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ ร้องไห้เพราะรู้สึกว่าไม่สวยเวลาใส่ฮิญาบและถูกคนในคอมเมนต์บอกว่างั้นก็
listen to me. You are so gorgeous in your hijab. You're so beautiful and you inspire me so much.
ถอดออกไปสิ ซึ่งเธอมองว่านี่ไม่ใช่
And I'm so proud of you.
การให้กำลังใจกันเลยคำพูดเช่นนั้นอาจทำให้ใครบางคนหมดความ
Please think about it next time.
มั่นใจและตัดสินใจถอดฮิญาบทั้งที่พวกเธอกำลังพยายาม
Uh,
อย่างดีที่สุดสำหรับเธอเองเมื่อได้เห็นหญิงสาวที่สวมฮิญาบเดินตามท้อง
people who are texting this comments, think
ถนนเธอรู้สึกชื่นชมอยู่เสมอ
about other person,
และคิดว่าอีกฝ่ายช่าง
how ugliness comes
งดงามและสง่างาม พวกเธอเป็นแรงบันดาลใจให้เธออยากสวมฮิ ญาบให้บ่อยขึ้นเช่น
Instead of
กัน เธอ อยากส่งสารถึงหญิงสาวที่กำลังพยายามในการสวมฮิญาบว่าพวก
texting this, you should show your support. You should guide them, you should
เธอสวยงามมาก เป็นแรงบันดาลใจและควรภูมิใจในตัวเอง
help them.
สุดท้ายเธอฝากถึงทุก คนว่าหากไม่สามารถสนับสนุนหรือเข้าใจใครได้
Or if you can't, mind your own business.
ก็ไม่ควรใช้คำพูด รุนแรงหรือทำให้พวกเขาท้อแท้
Just skip the video.
หากพูด อะไรไม่ได้ก็แค่
Never tell any girl to take off her hijab.
เลื่อนผ่านไป และไม่ควรบอกให้ผู้หญิงคนไหนถอดฮิญาบออก
Seriously,
เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับใครหลายคนเลย
please